บ้าง
สามารถตั้งกล้องรอได้เลยนะคะสำหรับบริเวณด้าน
น่าตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเอ่อ ถ้าใครที่ชอบเลโก้แล้วก็วันพีซเนี่ยเรียกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มีการ
สำหรับแฟนคลับทุกท่านที่อยู่ใน fan zone นะคะ
จับมือกันแล้วก็ออก
แฟนคลับน้องณนนท์ทยอยไปที่จุดรวมพลได้เลยค่ะ
ออกเลโก้ที่เป็นลายวันพีซนะครับผมก็เป็นเป็นเวอร์ชันที่เป็นเอ่อ live action ที่ฉายใน
สำหรับแฟน คลับของ
Netflix นะครับผมก็ ผมเนี่ยชอบดูอยู่แล้ว แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออรอบวันนี้มันตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกว่า
ของคุณเจมีไนน์อยู่กับที่นะคะแล้วก็ของน้องกลัฟรอฟังประกาศ
อยากเลือกแล้วก็อยากรีบไปต่อแหละ
การที่ได้มีของแทนใจหมายถึงว่าเป็นสิ่งของที่เราจับต้องได้แล้วก็มาจินตนาการของเราเองมันดียังไงบ้าง
ครับ มันก็เหมือนไม่ได้ว่าเป็นการถ้าถ้าภาษาผมเองมันจะคือการแก้แค้นตัวเองในวัยเด็ก
เอ้ย
ตอนเด็กตัวเองอาจจะไม่ได้แบบว่ามีมีตังค์ซื้อของเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเหมือนแบบพอโตแล้วเราพอเราทำงานหาเงินได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันต้องทุบ
อ่า
มันต้องทุบมันต้องแบบว่า
ต้องมีเนาะ
ทดแทนความทรงจำในวัยเด็กของเราความสุขในวัยเด็กของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วคุณทดไปกี่เท่า
อ๋อก็เยอะอยู่ <laughs> ก็หลายอย่างอยู่ฮะตอนนี้หลายอยู่อย่างอยู่แต่วันนี้ก็จะเป็นเอ่อเลโก้วันพีซครับผมอ่า
อ่าวันนี้คุณเล่น
เลโก้วันพีซ ปกติเลโก้วันพีซเหมาะกับใครบ้าง
เหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับสำหรับใครที่แบบว่าอาจจะเป็นแบบสายสะสมสายที่อาจจะชอบ วันพีซหรือว่าติดตามวันพีซอ่านการ์ตูนวันพีซตั้งแต่เด็กตั้งแต่เพราะว่าการ์ตูนมันก็นานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าอาจจะเรียกว่าถึงคราวที่ต้องคุณต้องหันมาทุบสิ่งนี้แล้วก็แบบว่ามีไว้ในครอบครองครับ
คุณมี character โปรดนะคะ
นี่ครับตัวที่ผมแต่งวันนี้เลยโซโลครับใช่
นี่เลย อ่ายังไงเขาเท่ยังไง
เท่อะเราเราดูเราดูซีรีส์แล้วเราแบบโห เรารู้สึกว่าเราตกหลุมรักผู้ชายคนนี้
เอ้ย
เอ้ย
แม็กคันยูเท่มากใช่
อืมอืมอืมไอดอลเลย
ใช่ใช่ใช่ไอดอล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 เลยสามดาบด้วย
คล้ายณนนท์ไหมคะที่เขาถามว่าคล้ายณนนท์ไหม
อะไรนะครับ
คล้ายณนนท์
คล้ายนะนนท์เท่พวงมาลัยเนาะ
คล้ายครับ คล้ายคล้าย
เราเท่เหมือนเขาเลย
คล้าย
เราเท่เราหล่อเท่อยู่แล้ว
อืมเป็นต้นแบบในการใช้ชีวิต
ใช่ ใช่หน้าตาเราก็ค่อนข้างเข้มขรึมครับ
เ
อ่
ใช่
ออ
า
ท่าทางเราก็ทะมัดทะแมง
อ่า
เอ อ
เรียกว่าการตัดสินใจทุกอย่างเฉียบคม
เอ
โอ้โ
ใช่
อ
หใครจะมาสู้คุณได้
อันนี้คือยังคง character อยู่หรือเปล่า
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยครับ
ฝากเลยค่ะกับ
ครับก็ฝากนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนวันพีนะครับแล้วก็เป็นแฟนเลโก้นะครับหรือว่าอยากจะสะสมของหรือว่าอยากได้มีเรือ Going Merry ไปครอบครองนะครับต้องมานะครับที่งานวันนี้นะครับผม
นิดนึงอ่ะอัปเดตเลยตอนนี้ผลงานไปถึงไหนแล้วคะ
ครับ
Scarlet Heart ทุกคนรอคอย
ทุกคนรอคอยใช่ไหมครับผมก็รอคอยเช่นกันครับคือหมายความว่าด้วยความที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยมัน process ทุกอย่างมันก็มันก็มีการเรียกว่า ปรับเพื่อให้ทุกอย่างมันเหมาะสม แล้วก็ให้มันดีที่สุดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแบบมันก็ล่าสุดก็จะมีการแบบการปรับแก้บทให้มันเข้าที่มากขึ้น แล้วก็มีการแบบ เอ่อเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปกับนักแสดงทีมนักแสดงเรื่องเคมีนักแสดงแบบในแต่ละแต่ละจุดแต่ละวงความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
คุณได้ไปซ้อมมวยซ้อมมวยกับเขาไหมที่เขาไป
ซ้อมครับซ้อมครับมีมีมีเรียนครับมีเรียนเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
เป็นไงคะกี่เปอร์เซ็นต์ละกับการที่แบบว่าออกหมัดออกมวย
เฮ้ยเราได้เราสบายอยู่แล้วเราเราเรื่องเรื่องแอคชั่นนี่เราเป็นเราเป็นพระเอกแอคชั่นมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
อ่า
ใช่ถึงแม้ว่าเรื่องที่ผ่านมาจะไม่มีแอคชั่นเลยก็ตาม
เอออาจจะมาสายนี้
ใช่ใช่ใช่เรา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 เรียกว่าเราก็ เออเราก็เรียนไปพร้อมๆทุกคนแหละครับใช่ทุกคนก็เหมือนแบบนับ นับศูนย์พร้อมกันนับหนึ่งพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
แต่ว่าเห็นบท
มีคนแบบ
บทมันหนามากเลยนะพี่
บทมันหนาครับใช่ครับบทมันหนาครับ
ว่าคุณได้ขนาดเขาไหมคะ
อะไรนะ
บทบทที่เขาถืออะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
โอเคโอเค
โอเคณนนท์ save
ไม่เป็นไรลูก
ลมแรง
แรงแรง
ต่อเลยครับต่อเลย
ครับอะไรนะฮะโอ้อันนี้ล่วงอีกอันนี้ล่วงอีกโอ้ โทษครับแป๊บนะฮะแป๊บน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 ะฮะแป๊บนะฮะแป๊บนะฮะ
นอน
แป๊บนะฮะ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 
ยังไงล่ะ
เออเด็กนิเทศซะด้วยกู
เบี้ยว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 
เบี้ยวเบี้ยว
เออ
โอเคครับอ่ะถึงไหนนะฮะเมื่อกี้
ถึงบท
ถึงบทครับบทค่อนข้างหนาก็เรียกว่ามีหลายตอนครับใช่
ก็คือลุ้นกันได้ยาวๆเลยไหม
ลุ้นกันได้ยาวๆครับคิดว่าน่าจะจุใจแล้วก็เอ่อตามติดตามกันได้ยาวๆเลยครับผม
มีปล่อยภาพออกมาเห็นแบบเอ้ยทั้งพี่เต้โพสพี่วินไปแบบเออแต่ยังไม่เห็นคุณณนนท์เลยนะคะยังไงดีอะคะ
เออ ไม่ตรงกันคิวยังไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนติดโซเชียลซะด้วยสิ
เอา
อยากเห็นแบบเอ๊ะยังไงนะร่างทองหรือแบบว่า
อ๋อตอนนี้ก็ตอนนี้ก็เข้าเอ่อบีบีเข้าฟิตเนสอย่างเดียวครับใช่ครับก็ก็จะแบบว่าเหมือนแบบว่างแล้วก็เข้าว่างแล้วก็เข้าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก่อนก่อนหน้ามางานวันนี้เราก็ไปมาใช่
เออ มีคนบอกว่าตอนนี้หุ่นคุณแซงเขาไปหมดแล้วนะเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นคือคือคนอื่นเนี่ยเขาเริ่มจากแบบอาจจะเริ่มสักห้าสิบอะไรเงี้ยผมผมเริ่มจากติดลบไงใช่มันก็แบบใช้เวลามากกว่าคนอื่นอยู่แล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่อะไรนะ
จริงเหรอเราเริ่มจะติดลบเลยเหรอ
ไม่เราก่อน character ก่อนก่อนหน้าอะไรอย่างเงี้ยที่มันที่มันแบบว่าเหมือนแบบทำ character ไว้แล้วมันก็ต้องแบบว่ากลับมาให้มันเป็นร่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าอย่างนั้นนันนนท์ต้องเพิ่มเขาเรียกอะไรการบ้านมากขึ้นกว่าคนอื่นเนาะ
ใช่ครับก็เล่นฟิตเนสเอ่อ ห้าวันต่อสัปดาห์ครับใช่
วันละกี่
วันละชั่วโมงครับแล้วก็รวม cardio นู่นนี่นั่นเลยครับ
มีร่างพังบ้างไหมคะ
อะไรนะครับ
ร่างพัง
เออไม่ร่างพังไม่ค่อยมีครับมีแต่ง่วงนะมากกว่าเล่นเสร็จแล้วเล่นเสร็จแล้วก็กลับมานอนเลยครับ
แปลว่าอุปสรรคในการเล่นเวทไม่มีปัญหาเลยมีแค่ง่วงอย่างเดียว
มีแค่ง่วงมากช่วงช่วงปรับตัวตอนแรกเลยครับพอแบบพอเล่นไปสักพักมันก็เริ่มร่างกายมันก็เริ่มชินแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่รับเราคิดไหมว่าพี่ฝนบอกไหมว่ามันจะต้องขนาดไหนอะไรเงี้ย
มันต้องขนาดนี้แหละครับคือคือถ้าไม่มีใครบอกก็ถ้าสมมติว่าเราเรียกว่าอะไรวิเคราะห์ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยมัน
อ่าอ่าอ่า
มันมีความมันมีความองค์ชายมีความมันต้องฝึก ตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยมันก็เรียกว่าสมเหตุสมผลในการที่จะไปถึงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้กลายเป็นว่าทุกคนจากตอนแรกที่ลุ้นว่าเออคิวจะได้ไหมตอนนี้ทุกคนบอกว่าเอ๊ะเหล่าองค์ชายคือเหมือนจะแข่งหุ่นกันแล้ว
ตอนนี้คือตอนนี้คือเวลาล่าสุดเนี่ยครับ read through เอ่อกันทั้งหมดเนี่ย ก็คือถ้าสมมุติว่าองค์ชายคนไหนสั่งอกไก่ปั่นแล้วไม่บอกแล้วไม่สั่งมาเผื่อเริ่มโกรธกันละเริ่มโกรธกันละเมนูประจำของกองนี้ก็คืออกไก่ปั่นเท่านั้นใช่
เออมีใครเออใครเป็น
ใครใครใครที่สั่งแล้วไม่บอกเนี่ยมี
มันต้องมีเหตุการณ์
จะมีมีภูวินเลยภูวินเลย
อ๋อ
ชอบถือมาแค่สองขวดแล้วก็แบบโอ๊ยอันนี้เอามาจากบ้านเอามาจากบ้านเลยแล้วเราก็ต้องมีแบบสักคนนึงแบบไม่ผมก็พี่ฟอสไม่ก็พี่เต แบบสั่งแล้วก็เออใครจะเอาไหมอะไรก็สั่งมาเยอะๆเป็นกองๆไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วนนท์ให้ใครเป็นหัวตาราง
อะไรนะครับ
ใครเป็นหัวตาราง
หมายถึงว่าอะไรครับ
ตอนนี้ตอนนี้เอาแค่ณเวลานี้
โอ้ยตอนนี้ก็ต้องก็ต้องเอ่อวินเมนทาวินเอ่อคุณฟอส ตอนนี้คุณเตเขาก็ไอ้นี่ละใช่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 อะไรนะครับ ผมตามไป ใช่
ให้เขาไปก่อนเนาะ
ให้เขาไปก่อนผมไม่รีบครับผมไม่รีบ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ถ้าสมมติถ่ายก็พร้อมถ่ายก็พร้อมหุ่นอะไรทุกอย่างพร้อมเลย
ใช่ต้องพร้อมอยู่แล้ว
อืมแซงแน่ๆแซงคนอื่นแน่ๆพอถึงปลายทาง
เอออาจจะไม่ถึงเพราะเราใช้เวลาไม่ได้เท่าคนอื่น <laughs> ใช่ใช่ใช่
อุ้ยแต่บทเราในเรื่องคือ มันก็ต้องโชว์นะ
รู้ได้ไงครับรู้ได้ไงครับ
อันนี้
อันนี้อันนี้ข่าวมาจากไหนฮะ
ผู้เขียนบทค่ะ
แหล่งข่าวมาจากไหนฮะแหล่งข่าวมาจากไหนฮะจริงหรือเปล่า
เราเล่นเราเล่นเป็นอะไรนะ
จริงหรือเปล่า
เราเล่นเป็นอะไรนะ
ไม่รู้
เอ้าไม่รู้เราจะฟิตหุ่นได้หรอแบบ
ไม่รู้
อ่าเราพูด
ไม่คือ มันเป็นมันเป็น
เดี๋ยวทุกคน
พูดพร้อมกันอะไร
เอาป่ะเออเอาป่ะทุกคนพูดพร้อมกันเอาป่ะ
มัน คือมันเป็นพี่มันเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วใช่ไหมในองค์ชายเนี่ยมันเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วมันก็ต้องแบบว่าเรียกว่าเออ
เราเป็นพี่คนที่เท่าไหร่
เล่าเรียนเป็นพี่ไง
อ่า
เป็นพี่
แล้วเป็นน้องใคร
สักคนหนึ่ง ไม่ได้แล้วแอมหรอก
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเล็กอย่าวีนอย่าวีน
เฮ้ยไม่ได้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 ไม่เราเราเราเป็นเอ่อองค์ชายอยู่แล้วใช่แต่จะเป็นใครก็ลองเดากันดู
โอ้โหยังต้องเดาอีกเหรอ
อะไรนะ
ยังต้องเดาอีกเหรอ
เออ
เอาจริง
ก็เดาไปก่อนยังไม่ได้ว่า official ก็เดาไปก่อนเราเดาไปก่อนใช่ใช่ใช่
โอเค
แต่มันมีอย่างหนึ่งที่การันตีความปัง
อ่ะฮะ
ได้ายแดง คุณไปทั้งคณะไง
ไม่คือเราก็เรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่า มันก็เรียกว่า หาที่พึ่งทางใจกันหาที่พึ่งทางใจกันอะไรอย่างเงี้ยเอ่อตอนนั้นก็ไปอ่ะไปอ่ะ เอ่อวินไปกับวินไปกับพี่เตไปกับตูอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบว่าอ่ะว่างกันพอดีก็จับมือกันไปอะไรอย่างเงี้ยใช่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 แล้วก็เหมือนแบบถือโอกาสไปเที่ยวกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกกันดีฮะ
คือหลายคนก็เลยบอกว่าอ่ะ Scarlet Heart จะต้อง
มาแน่
ปังแล้วแหละเพราะว่าโอ้โห
สาธุแล้วกันครับ <laughs> สาธุแล้วกันครับ
ดูกันทั้งคณะขนาดนี้
ใช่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 ก็ก็เรียกว่าเออทุกคนก็ตั้งใจกับโปรเจกต์นี้มากๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งทีมงานเบื้องหลังเอ่อทีมงานทุกคนเอ่อพี่ฝนผู้กำกับหรือว่าทีม production ก็ตามอะไรเงี้ยเขาก็อยากหาหาสิ่งคัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับซีรีส์เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยผมก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยอาจจะ รบกวนรอกันหน่อยแต่เมื่อไหร่ที่ออกมาดีแน่นอนใช่
คุณสัญญาใช่ไหมว่าคุณจะบอกว่ามันจะเริ่มต้น
เอ้ยมันต้องมีอยู่แล้วสิมันต้องมีแบบจาก official ไง เมื่อนั้นแหละ
ไม่ยอมไม่ยอมเลยใช่ไหมวันนี้จะไม่ยอมเลย
เมื่อนั้นแหละเมื่อนั้นเลยเมื่อนั้นเลยรู้ได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละ
อ่า
ใช่
อ่ะ
ครับ
ล่าสุดที่รับเหมาเป็นเกสคอนเสิร์ต คือสงสัยมากเพราะว่า
เรียกว่า
อาชีพใหม่
อาทิตย์ไหนไม่เห็นขึ้นเวทีนี่คือทุกคนจะต้องทักละ
เรียกว่าเป็นช่วงชดใช้กรรม
อ่ายังไงยังไง
โทษฐานที่รู้จักพวกมัน
อ่า
ใช่โทษฐานที่พวกรู้จักพวกมันไม่เท่าไหร่โทษฐานที่พวกมันจัดคอนใกล้กันด้วย ใช่ก็ไปไปเออไปเป็น guest เอ่อให้แจ็คกี้กับเป็นให้เพิร์ดมาครับใช่
คือหลายคนก็บอกโอ้โหณนนท์สองอาทิตย์คุณสองคอนเสิร์ตเลยนะ
มันจัดพร้อมกันพอดีไงใช่มันก็เหมือนแบบว่าอ่ะเราก็คือแจ็คกี้เขาก็อยาก เขาก็อยากเขาก็อยากให้ให้แบบเพื่อนเขาไปขึ้นเพิร์ธก็อยากให้เพื่อนเขาไปขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่มันดีตอนซ้อมตอนตอนเจอกันก็เหมือนแบบเหมือน reunion ตอนเรียนที่แบบว่าเออเราทำอะไรสนุกบ้าๆบอๆด้วยกันไม่ค่อยเหมือนรู้สึกไปทำงาน
ขอโทษ
ไม่ค่อยรู้สึกไปทำงานเท่าไหร่ฮะใช่
เป็นผู้ประสบภัยแล้วนะ
โอเคโอ
ครับใช่
เออเป็น
เคไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงไป
ครับ
เออ
ใช่ก็ไม่รู้สึกว่าเหมือนทำงานเท่าไหร่ก็เหมือนแบบไปเจอเพื่อนไปแบบว่านั่งคุยกันทั้งอาร์ตี้ทั้งนิวหรือ หรือกับเพิร์ธกับไนท์เองก็ตามอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เกิดว่าเราเป็นคนเดียวที่เหมือนเจอครบทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าเดี๋ยวมันก็คงมีสักเวทีแหละที่มันรวมกันได้ทั้งหมดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เวทีเราอะ
อย่าพูดอย่างนั้นเลย <laughs> อย่าพูดอย่างนั้นเลย
เอาเขาก็ต้องมาชวนใช้เราหรือเปล่าไงเออ
เออเขาต้องมาชดใช้ไง
ไม่เมื่อเมื่อเมื่อมันมีการเอ่อเมื่อมีบ่วงกรรมเกิดขึ้นแล้วอ่ะ
อ่า
อ่า
มันก็ต้องมีการชดใช้กัน
อ่
อ่
ใช่
านี่คือ
า
แต่เมื่อไหร่เมื่อนั้นใช่
นี่คือบอกเพื่อนไว้ก่อนเลยไหม
บอกไว้อยู่แล้ว บอกไว้อยู่แล้วว่าโอเค
ต้อง
คอนหน้ามึงไม่รอดแน่กูบอกเลยนะ
แต่คนแซวว่าขึ้นสองเวทีก็เป็นคนที่รับจบนะคะ
ครับ
โดนแซวโดนเป็นตัวโดน
เรียกว่าเป็นตัวโดนใช่ใช่มันเป็นตัวโดนแล้วเพื่อนเพื่อน happy เราก็โอเคเพื่อน happy เราก็ดีใจใช่ใช่ใช่
แต่เราไม่ได้แบบงอนงอน
ไม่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 เราเล่นเราเล่นกันหนุ่มๆอยู่แล้ว เราเล่นเราเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้วใช่ใช่แต่อาจจะแบบสองสองเวทีสองคอนอาจจะคนละสไตล์กันหน่อย
เออ
ใช่ใช่ ครับ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะเฮ้ยมีเพลงใหม่
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เพลงใหม่ใช่ใช่
เพลงใหม่เอออ่ะ
เพลงใหม่
ขอโทษค่ะ
เพลงใหม่เพลงใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้ครับ
จะมาเมื่อไหร่เออ
เร็วๆนี้กลางๆแหละกลางๆใช่
เดือนหน้า
เดือนนี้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 
สิงหาเดือนหน้า
อันนี้อันนี้สิงหาแล้ว
อันนี้สิงหาก็คือ
อันนี้สิงหาแล้ววันนี้วันที่หนึ่งวันนี้วันที่หนึ่ง
นี่คือกลางกลางสิงหา
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีประกาศ announcement เพิ่มเติมครับก็ฝากติดตามด้วยครับก็คิดว่าน่าจะ
เออ
น่าจะแปลกตาแปลกใหม่กับทุกคนครับ
spoil หน่อยสิคะว่าเพลงเป็นแบบไหน
อะไรนะครับ
ช้าเร็วมีเดียม
ก็ เป็น medium medium ครับ แบบน่ารักน่ารักใสๆไม่ได้แบบว่า
ใส่ใส่เหมือนนันนนท์เลย
ใสๆไม่ได้ไม่ได้มี dynamic มาก ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่
เอออ้าว
ไม่ไม่มีเต้นไม่มีเต้นไม่มีเต้น
อ้าว
เรื่องเรื่องเต้นเนี่ยผมบอกเลย ผมพัก
อืม
ผมอาจจะไม่เต้นอีกแล้ว ใช่ใช่
อ้าวคือกลับกลายเป็นว่าเพลงนี้จะกลับมาเป็นเหมียวเล็กอย่างที่ทุกคนแซวกันมาตลอด
เอ่อรอดูแล้วกันฮะใช่ รอดูแล้วกันแต่คิดว่าน่าจะน่าจะ พอทำให้ทุกคนแปลกตาตื่นเต้นได้ประมาณนึงครับใช่เพราะว่ามันก็ค่อนข้างแบบ เรียกว่าเป็นคอนเซปต์ที่ท้าทายเราเหมือนกันใช่ครับ ก็ฝากติดตามด้วยกันครับ
โอเคกลางเดือนสิงหานะคะ
ครับผม
โอเค
ครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะไลเตอร์เนาะ